สวัสดีครับ อยู่กับผม Mixzilla V2 เช่นเคยนะครับ อยู่กับผมในเกม Miniworld blockart เช่นเคย และวันนี้เราอยู่ในหน้าปกนี้เพราะว่าผมมาเปิดตัวเฉยพร้อมกับเจ้าคริสโตเฟอร์ตัวน้อยๆตัวเนี้ยวันนี้เราจะมาเล่นในชิลทาวใช่ชิลทาวหมายถึงว่าวันนี้เราจะมาเล่นชิลชิลโหมดกัน ตัดมาตอนเข้าเกมแล้วกันนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้าเกมมานานที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เพื่อนผมก็เข้ามาแล้ว ผมจะบอกว่าอาทิตย์เนี้ยผมจะอัดเป็นชิวชิวโหมด เรียกว่าทั้งเดือนเลยแล้วกันนะ อาจจะมีเกมอื่นหรือแมปมืออื่นมาแทรกบ้าง ในบางวัน แต่ก็ช่างเถอะ ยังไงก็ต้องดูได้ดูอันนี้ยาวๆอ่ะจนจบอ่ะแมปนี้เราจะไม่เน้นในการสู้มังกร แต่เราจะเน้นในการสร้างเมืองเรียกฝนเลเวลอีกแล้ว เมื่อกี้แอบไปจิกเลเวลเพื่อนมา เนี่ย ได้50แล้วเนี่ย ช่างเถอะนี่คือบ้านเก่าของเพื่อนผม ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ตรงนี้ อยากจะบอกว่าเป็นเพื่อนที่สร้างได้เก่งมากที่สุดคนหนึ่งเลยล่ะ ไม่ได้อวยนะ แต่เก่งจริง แล้วตอนเนี้ยผมเปิดขายบ้านละ บ้านที่ทำในคลิปที่แล้วอะบ้านอะตอนนี้สร้างเพิ่มมาอีกหลังหนึ่ง นี่ตรงนี้ แต่ไม่เหมือนกันหรอก อันนี้จะเป็นบ้านเล็กๆ อันนี้จะขายในราคา 64 โก อันนี้อยู่ที่ 128 โก ก็คือต้องใช้ทองนะ และทองหาจากไหน คราฟสิ ดินคือทุกสิ่ง ดินคราฟเป็นไม้ ไม้คราฟเป็นหิน ส่วนหินก็ค้าเป็นเหล็ก เหล็กก็ค้าเป็นทอง NPC อยู่ไหน โอ้ย ขึ้นไปเร็วจัง เดี๋ยวคิดก่อนทำอะไร โอ้ย ลืมยาวเลยเนี่ยว่าทำคลิปอยู่ โอเค เมื่อกี้ไปวิ่งหาปุ๋ยมา เนี่ย ปุ๋ยสัตว์เนี่ย ถ้าเรียกแบบภาษาชาวบ้านก็คือ ขี้นั่นแหละ เราจะมาปลูกต้นไม้กัน จริงๆไม่ต้องใช้น้ำก็ได้นะ สวยงามจริงๆ จริงๆแล้ว คิดว่าต้นจะสูงกว่านี้นะ ต้นไฮยาชิน ช่างเหอะ ได้แค่นี้ก็ดีแล้ว นี่สวยงาม มีทั้งต้นซากุระ แล้วก็พวกข้าว สวยงามจริงๆ เดี๋ยว พูดถึงนี่มันเป็นอะไร เนี่ย นี่เราไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะ มันเป็นบั๊กตอนปีนบันไดใช่ไหมเนี่ย หรือเพราะเราเร็วเกินไป แล้วนี่เพื่อนมาทำอะไรเนี่ย อ้าวเพื่อนสกินหาย ทำอะไรเนี่ยครับเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยว นี่เรามี skill สไปเดอร์แมนแล้วเนี่ย ว้าว นี่มัน skill สไปเดอร์แมนโอ้ย จุ๊บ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  ว้าว skill สไปเดอร์แมน เจ๋งจริงๆ มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย แต่เราก็ขึ้นไม่ได้นะ จะมีไปเพื่ออะไรเนี่ย skill สไปเดอร์แมน skill จุดเจ๋งสุดเจ๋ง สุดตรุดจุดเจ๋ง ว้าว สุดยอดมากเลย ปึ้ง โอ้ยเจ็บหมดเลย เจ็บเบิดเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เอาไว้กันตกอย่างนี้ก็ได้แล้วนะ สำหรับเวลากลัวตกบันได เพิ่งรู้นะเนี่ยเวลากินไก่ ปุ๊บแล้วสามารถใช้ skill สไปเดอร์แมนได้ จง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  เดี๋ยวก่อนนะเพลงติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เอามาร้องก็ไม่ได้ดูเลย เฮ้ยเพื่อน จัดการเอาเองแล้วกันนะ monster ตัวนั้นอะ เยี่ยม ขึ้นมาได้ด้วย เจ๋งมากเลย skill นี้ มันมาได้ไงเนี่ย จำได้ว่าขีดข้างบนมันก็ มีแค่ ลูกวิ่งลูกเดียวไม่ใช่เหรอ skill นี่มันมาจากไหนเนี่ย โอเค งั้นคลิปนี้จบแค่นี้แหละ แล้วเราจะมาจบกันโดยการ ปีนขึ้นสู่ยอดเสา จริงๆอยู่ได้ต่อนะ จริงๆก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ ไม่ได้ทำคลิปติดต่อกันเลยเนี่ย โอ้ย ช่างเหอะ ตอนนี้เราได้ทำไปตู้ไปรษณีย์หมายเลข004จริงๆนี่มันนะ ช่างเหอะ วันนี้เราก็จากกันที่นี่แหละ จากกันที่บ้านเพื่อน บ๊ายบาย